แคนก็โอ้ยลูกหามาจะดังกูกินเถอะอันนี้ไป
มา สบายดีท่านผู้ชมทุกหมองทุกบอนเนาะ
เฮ้ยอย่าไป เฮ้ยอย่าไปหาป้ามึง
เจ้ายับไปผู้นะเฮาบ่อยากยับหันหนังแล้วแล้วหนังเลยเด้ เจ้าก็
ตอนนี้เฮาสิมาแข่งโต๊ะมีนางกลางเด้อ น่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อมาเฮ็ดบุญนำกันเด้อพี่น้อง
เมื่อนี้มาเห็ดบุญน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
แต่ละคนนี่คือเห็ดบุญน้ำพ่อน้ำแม่ไผมันเนาะนี่
อย่าไปแก้ไปสีมันลูก
แม่ต้น ยัง
อันนี้ต้นของชาโบพี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นเงินสิเฮ็ดเงินใส่ลูก บ่ได้มากินเหล่นได้นี่ลูกเอ้ยมาเมียนใส่นี่เอา
เดี๋ยว
พอ
ฮะ
พอแล้วลูก
เด้อ
ไปยังลายแท้ เอาใบใส่อันนั้นน้ำเล่น อย่าเอาลาย
อ่ะ
เอาลายแท้นี่
เอาอะเลยนะ
โอเค
ว่าบ่เสือเฮา
ที่ได้ซื้อใหม่ดีแล้วพ่อค่ะ
เฮาบอกว่าให้เอาละลาย
ถึงไง
ยังบ่เสือให้ฉันนี่แพ้แล้วแสนเดียวเลยเพิ่นยังบ่ฮู้ว่าลูกเพิ่น
แม่ แม่ใหญ่เด้
นี่ไงนี่ใส่อีกบาท
แม่ยายมันก็อยู่สวรรค์ อยู่สวรรค์สันดาวดึงส์
2 4 6 8 10 12
อันนี้อัน เงินก็แลกมากกับบ่แม่นเงินอันนั้นนะ
แม่เงินใหม่ไปแล้วเนาะ
กินแล้วแล้วก็ไปถิ่มขยะเด้ออย่าไปถิ่มแถวเดินแถวที่เด้อ
เอา
ยินแล้ว
เอาไปให้ป้าหน่อยนะกิน
ไผ
มันขีดโทษ
โอ้ย โสกันอีก
โตแห้งกันหน่อย
ยินจากแม่
เอา
โอ้ยเอา
แม่จะได้ของขวดไปก่อนหมู่ก่อนพ่อ เห็นว่าได้แห้งแต่บ่แม่ขวดนี่ก็ได้
ได้แห้งแล้วว่ามึงบ่เห็นให้กูจะเถื่อ
บ่เห็นได้แล้วลูกถูก ได้ลูกที่ถูกก็เลยบ่ได้น้ำเขา
อันนี้ก็ เป็นจำนวนเงิน100,000พี่น้อง
ป้าเงินนี่แม่เงินไป
100,000เด้อพี่น้อง
100,000แล้วพ่อแม่พี่น้อง ต้องผู้ขาย
ก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะอัน แม่
เงินของเจ้าพันกีบ
ว่าอยู่
ไม่หัก
แม่หักทางพุ่นแหละ USA ทางอเมริกาพุ่นเนาะ ที่ผาเงินมาทำบุญนำแม่สะโบเนาะ สื่อของมาทำบุญทำทานเห็ดแนวซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย แม่หักสะโบนี่แหละ เพิ่น
เพิ่นผากมาให้เฮ็ดบุญน้ำเสี่ยวเพิ่นเนาะ
เพิ่นผากมาเห็ดบุญน้ำเสี่ยวเพิ่น จากกันไป 3-40 ปีเลย
ถึงสิจากกันไปก็ยังคิดฮอดได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
จากกันไป 3-40 ปีแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เห็นกัน เพิ่นก็เลยคิดฮอดแล้วก็ส่งเงินมาทำบุญทำทานหา ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะสะโบก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ สะโบก็ทำบุญร่วมกันกับเพิ่นให้แม่สะโบ ก็ดีใจดีอกดีใจหลายที่เพิ่นยัง
จะมีเงินเหลืออยู่ปะคะ
คิดฮอดและก็หักแพงแม่สะโบเนาะที่เพิ่นยังบ่ลืมหั้นนะ
น้อยๆนะ
มีเงินเหลืออยู่
เอามาลูกเอามามันสิบ่ครบตามที่แม่หลับนับเด่น
จักเรือเท่าใด
เฮา
นับเบิ่งก่อน
ของเฮาเนี่ยมันบ่ได้ถั่วต้นนะ
อย่าจับลูกอย่าจับแม่สิแค้นนี่
บ่ถั่วต้นนะ
โอ้ยอย่าเฮ็ด
ละหนึ่งบะ
ล้านหนึ่งบ่ลูกข่อยว่า
อย่าเฮ็ดลูกมันสิเหี่ยละ
แสนหนึ่งบะ
ลูกเขาถามมาล้านหนึ่งบ่ซะ
ลงมา
มันก็ล้านพ่อเจ้าหั่นแหล้วลูกเอ้ย
ใบพันกีบนะมาเฮา
และหัวโหลนบะ
หนังมันบ่มีกันยังวะน่ะ
เอาป้า แน่ ไผก็แหลกมาสั่นพอดี เฮาเราบ่มี
ย่าไปปักซองแล้วเป็นยังบ่แหลกเอา
บ่แล้วว่ามันว่ามันสิอันนี้บัดมาบ่แง่บางเช็คแซงแงงอยู่
จักพันนะ
จักพันนะ
20,000
เออก็เอาสำเจ้าของอยากได้กันเลยเนาะ ต้น20,000
20,000 มันก็
ก็เบิ่งที่บัดห่างเกียงแพงแหว่งอยู่
ก็ติดใส่อัน
อืม
ติดใส่อันทางลมนี่ก็ใบละ
ติดขึ้นอีกแน่ อย่าให้มันลากลงมาหลายติดขึ้นไป
สองใบ
ผูทั้งใบทั้งมันว่างก็มีบ่จำเป็นต้องติดลงมาลากพื้นนั่นดอกผูใบมันว่างนะก็ติดใส่ยายออกไปมันทั่ว เงิน20,000มันสิหลายอีสางขนาดเงิน5,000หนึ่งเขาไปซื้อของยังได้น้อยเดียว
เอามันต่างกันได้เนาะ
บ่ได้ต่างแล้วมันก็น้อยคือกันน่ะ
ต่างแล้วเว้ย
ต่างกันได้สมันแค้นต้นมันดกอยู่บ่
แต่มันบ่ดกอะไรจังว่ามันต่าง
มันก็สม 20,000 น่ะเนาะเฮ้ย
มันบ่ดกอะไรจังว่ามันต่างโอ้ยเงินเขาคือผับอยู่เนี่ย
สิต่างกันได้ก็ยังว่าเงิน1,000 บาทซื้อของกันยังได้น้อยหนึ่ง เงิน 20,000 มันก็บ่หลาย
มันต่างตรงที่มันไม่ดกค่ะมันต่างตรงที่มันไม่ดกค่ะ
เป็นยังว่ามันบ่หลาย20,000
มาแหลกเฮาน่ะจะ10,000ปะคะ
พัน ใบ2,000แห่งกะ
เอาแหละเฮาน่ะจัก10,000ปะค่ะ กูมันมีฮอด10,000บ่บุไม่ใช้เงินกูจะยังจักพันในเงินของกูก็ยังแค้นบ่แล้วซ้ำนี่สิมาจากแหลกกูมาใช้ย่างไปแหลกเอาในเฮือนหยามึงน่ะนะมีอยู่ดอก
ได้ดอกพาขี่รถจักร
ได้อยู่ดอก ขี่รถจักรน่ะจืดไปคราวเดียวโลดน่ะ แหลกในวันน่ะจักร้อยหนึ่งน่ะ30,000น่ะไป
บ่บ่
แขนเอาขึ้นมาแขนให้มันถั่วใบมันน่ะบ่พา ติดอันให้มันถั่วอันมีแต่ติดลงติดลงบัดใบมันผัดปลาให้มันว่างนะเฮ้ย
อย่ามัน
แทนที่สิติดให้มันถั่วใบต้น เอากูว่าสิโม่น้ำมันอยู่ได้นี่กูบ่ทันได้โม่น้ำชูได้เนาะ
กูก็บ่ได้โม่น้ำมึงคือกัน
เงินหน่อยก็บ่มี เงินหน่อยก็บ่มีไปแตกเอาไป นี่ก็เงินไหวก่อน
ตาดเอาเงินมา เอาเงินมา
เงินอะไรวะ
เอากูโม่มึง20 บาทเอาโม่น้ำอีนะ20 บาทเอา
เบี้ยไม่บอกกินนะหนึ่งเท่า
บอ
โอ้ยบักลายหนึ่งบักสี่บาท
เฮ้ยไปอันแลกเงินให้เลยเฮ้ยอะ
เออให้พวกมึงนะไปแลกให้
ได้อยู่ใส่อีก
ไปแลกเงินหน่อยให้ในนั่นแม่นะ
แลกน้ำแม่มึงนะนะจักร้อยหนึ่งนะ
ไป
เอาบอกกินนะหนึ่ง
นี่ก็นี่ก็
เด้อยายตาได้หอไหนเทิงเด้อนี่เงินซาเวลเพิ่นโมบุญโมทาน
เอาว่าไอ้คุณแม่กูโมบุญนำ
เอาแป๊บหนึ่ง <laughs> สาธุเด้ออันพ่อใหญ่เอ
อันนี้เงินป้าข่อย้เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ
ยแม่
ไม่
้
เอ้
ใช่
ย
ยขอให้บุญฮอด
สะต้นมึงกูคือบ่หอน
ให้ถึงเด้อบุญคำนำสู่เด้อป้าเห็ดบุญนำนี่ฮะ
บ่พา มันคือหน่อยแท้น่ะ
น้ำพัวมันยังไปเอา
เบียร์
ใบ20,000
มา
เอาไป
เขาทอน
แป๊บนึง
20,000 ไปแลกมาเนี่ยเอา
ถิ่มกู
อันนี้ดินี่ก็แรกเนี่ย
บ่พา
บ่นะมาฮะ
ใบ20,000 เขาทอนถิ่มกูมันไปใช้หวะ
อันนั้นก็ไปแลกเอาใบพันอันใบ 2,000เด้อ
ใบ20,000ทอนจากถิ่นจะเปิดไว้ในใจสิ
นั่นแหละหาบ่เห็น
เจ้าบ่ได้ให้ลูกจะซื้อของบ่ เอาเจ้าไปซื้ออุ่นใจนะเด้จ้ะ
ไป
จ่ายยัง
เอาซื้อน้ำนี่นั่น
เอาไปซื้อเมื่อกี้นี่น่ะ
พอในจะซ้ำ
บ่ได้แม่บ่ได้ใส่เงินใบ 20,000
มาอันนั้นบักลายก็ยังแรกคือบ่แรกอันนี้ใช่
เอาจะใส่ใบยังจ้ะ
อ๋ออันนั้นของเขาต้นเขา
ใส่ใบ 10,000 กว่า
โอ้ลาย
แต่ใบ
ต้นเขา
ปานนั้น
20,000
ในผ้า
สิวะ
จักไปถิ่มใส่
โอ้ยต้นเขาในผ้าต้นเขา
เนี่ยจะไปถิ่มไม่ใช่จ้ะ
จักแล้วกูก็ว่ากูอยากใส่ธงมาแล้วบ่เห็นสัก
โอ้ลูกร้อยบ่ ไว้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 ก่อนจะมาแคนต้นเอาใบพันกีบใบพันกีบบ่เด้อ แล้วเลือกให้ท่านบ่มี
2,000ก็ได้แต่ว่า
เออคันว่าบ่มีแท้ๆก็2,000ก็เอาเนาะ
เออใบพันใบ2,000รวมกันแล้วเลือกสิใบใหม่ๆนะเด้อเว้ย
จังหน่อยเพราะว่ามึงซื้อบ่มีใบพันมันบ่เอาจักดิเด้
ก็คือเก่าแล้วเราต้องไปหาแหล่งเงินใส่บาทที่อื่น บ่มีเงินใส่บาทใส่บ่มีเงินหน่อยใส่บาท
แม่แล้วนะ
เนาะ
โอ้ยมันยานโพดคนใส่สองใบ ข้างล่างมันต้องใส่ใบเดียว
งาน
ใบ20,000นี่ลงไปถิ่มใส่แล้วสะโบนี่โอ้ยพี่น้อง
เอามาจากเงินซาโบเจ้าแล้ว
จะไปลงถิ่มใส่เลย
จะลงถิ่มใส่ละเงินหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกไปนำแน่
มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
มาบุญนำกันเด้อนี่ต้นข่อย
ต้นเจ้าบ่
ต้นข่อยเห็นแม่น้ำแม่ข่อยนี่แหละ
เออห่วย
ต้นเอื้อยข่อยนี่ละเห็ดบุญน้ำแม่ บ่แม่นต้นข่อยดอก
ต้นเอื่อยก่อนบ่
ข้อยก็เป็นสะพานบ่
ข่อยก็เป็นสะพานให้แม่ข่อยได้เงิน
แม่เขาได้บุญ
จกเอาจกเอาอันหนึ่งจกเอาอันหนึ่ง
แม่ แม่
จกน้ำลูกนี่เด้
บุญ
ยังอีกเลยจกเอาอัน
แต่แนวกินสิกินดีโดบ่านี่
เมืองบ่
โอ้ยหิบไปหิบไปซะหิบไป
จกเอาอันหนึ่ง
บ่
ไปทางอื่นก็ไปเด้อ
จกเอาอันหนึ่ง
เจ้าบอกว่ายากกะยาแล้วก็บอกตำรวจมาดูได้ ห่วย
ตำรวจสิมาแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเลยบ้าน
ไว้
คอยเตรียมสิปบเลยได้
ซื้อของใส่บาทนี่เลือบกินพุ่นแล้วจังได้ใส่พี่น้องเอ้ย
เขาคือเทนต้นเป็นอะไรเนี่ย
อีหยังก็กินอีหยังก็กินอีหยังก็กิน
ไปเด้อไปเด้อน้ำบักตะเวนก็หาพันกีบเลย
ถามจะเบิ่งแน่ลูก
มีแต่แนวเพิ่นอยากบ่
เออน้ำบักตะเวนกินมันบตีจะเผื่ออยากมากินขนม
เดี๋ยวกินอันใหม่ไปเลยๆแม่ลูกเขาหมดนี่
เออ
สั่งเป็นแท้คือรวยแท้พอกับแม่เจ้าเนี่ยฮะ
ไปแม่เขาสั่นเลยไปหาเงินมาคืนซะ
เจ้าคือบ่เกิดเป็นลูกขี้ถูกคือข่อยแน่จังสิบ่ได้กินนี่
จะกินขนมนี่
ให้ได้ก็บ่ได้กินได้ข่อยน่ะ
ให้ซักโลด
<laughs> ให้สั่งให้ดึงเขากับแสนำซ้ำเด้อข่อยสิบอกให้
โอ้ยอย่าไปเล่นได้เงินนี่สิแค้นต้นมันแล้วนี่
บัดเฮาว่าเราบ่พังป่านเฮาว่าอะไรนะ บ่พอแล้ว อันเดียว
พอแล้วเอาไปยังไรแท้บัดมาแล้วลูกเพิ่นกินเบิด แล้ว
บ่เสือเฮาแน่น่ะแล้วเถียงแต่เฮา
มาฟังความน้องความหนุ่ม
โอ้ยเบียร์อย่าสอยับออก
หัวติดลงไป แสงนี่บ่
เห็ดต้นเห็ดบุญคนอยากบ่ให้กินก็บ่ได้บุญอีกได้กินโลดลูก
บ่ได้บุญอีกได้ กินโล
บ่มึงอย่ากินบ่
อย่ากิน
กูจะลงไปใส่บาตรบักตายเวรมึงบ่
จะลงไปสบายตายเวรมึงเบิดเลยบุญ
เบิดเลยบุญกลางทาง
บ่ได้ซะได้อยู่ก้าค่าอยู่นะบักตายเวร
บ่ได้ซะ
เบิดเลย
อัน โอ้ยแม่ใหญ่เจ้าคือดูแท้ลงอันลงเพจลงจังหันโอ้ยคันกูบ่ลงนะเนี่ยพอนะบ่ได้สิแตกดอกข่อยว่าบ่มีคนลงจังหันจังเพนซุมื้อนี่
ค่าแต่กูนี่ล่ะ
ถ้าแต่กูนี่แหละข่อยว่าโดด บาปซะบ่ได้ฮอดบุญพี่น้องเอ้ยอย่าเห็นนิสัยแนวนี้เบียร์กินแล้วก็ไปถิ่มดีๆอย่ามาวี่ใส่แม่
จัดเพิ่นนะจัดให้เพิ่นนะ
จักหน่อยฟ้ามือดันเขาอีกจักหน่อย
<laughs> จัดเพิ่นให้
บ่ได้จักว่าบุญว่าบาปจักดิ
จัดให้เพิ่น <coughs> จัดให้เพิ่นได้จักดอกเพิ่นอยากได้เด้อค่ะ
อยากได้จักดอก อยากได้จักดอกลูกหล่าก้อนข้าม
จักหน่อยอันเอฟ ซาโบคือว่าบ่ม่วนแท้
บ่เว้าม่วนอยู่กับลูกหล่าก้อนข้าม
จะอยากได้จักดอกบ่
อยากได้จักดอกแม่สิจัดให้
แม่สิจัดให้ ถ้าใส่กับละสาวสิจัดให้ดอก
เอาให้แน่
แชร์ตำรวจมาเลย ข่อยแหงกระมักเราได้
ข่อยแห่งมักได้
โทรหาตำรวจนี่ข่อยแหงกระมักโทร
เรื่องตำรวจ เรื่องตำรวจนี่ข่อยมากแค่ใด
กินแล้วก็กรุณาขอให้ไปนั่งอยู่ดีๆ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
สา
เออหนี้แบบนี้
ธุ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องไข่แตกออกมาแล้วไข่แตก
โอ้ ย
ไข่มาจะใช้นะฮะบ่มีไข่นะ
ไข่ได้ใช้เขาไปต้มแหละอันนี้ก็อุ้ยพี่น้องเอ้ยตกอกตกใจไปเลย
ตัด
ไข่อยู่หม้อผมเพราะว่าไข่แตกยังเรื่องเอออยู่ ท่านผู้ชม
เอามาไว้ขึ้นมาไว้ เออขึ้นแล้วไปเล่นผู้บันนี่
มาห้อยนะ
ในมักตะเวนนะเจ้าบ่อยากเจ้าก็เอาไว้มื้อแรงเจ้าอยากกิน
ให้ผัวนะมาห้อยแน่ต้นนาน
ห้อยถ่ายพัวมาก่อนแล้วเนาะ
มันจะเป็นงามเนาะ
พ่อไปหาเงินหาคำมันก็จังโศกจังมานเห็ดน้ำพ่อน้ำแม่
สำนีก็ได้แต่ว่า
เออลงมาเฮ้ยลงมาห้อยต้น
ห้อยเห็ดบุญทำทานบุญ
หอยรถ
อ้าว
คำนำสู้
อ้าว
อ้าว
เจ้าบ่เฮ็ดก็แล้วแต่เราแล้ว
ห้อยนะแม่จักใบสองใบแล้วก็ไป
มาห้อยจากใบสองใบเห็ดน้ำผอเถาแม่นาย
เออ
จากต้นของมันเอาซ้าเหมือนบ่เฮ้ย
พ่อ ให้อยู่ดีมี
สอง
เฮ็ดช่องอีแม่ไก่พอนะเอาน้ำกันซะ
แห้งได้เงินได้คำ
อีพ่อใหญ่เอาอันหนึ่งผู้หนึ่งผู้
อืม
เบี้ยบางครั้งอย่าไปย่างใกล้หนากล้องแม่เว้นออกไปข้างหลังคุณลูก
เดียว โอ้ยมีแต่ใบงามๆเด้อเฮ็ดต้นให้แม่ค่ะพูดพูดพูดมีแต่ใบงามๆเด้อ
จักนาทีแหละนะ 12 นาทีเลย การ โอเคเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สะโบสาวข่ายสะโบค่ากะ
ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อนพี่น้อง พ้อคลิปกันใหม่คลิปหน้า
ได้ไหม
มื้ออื่นพะอยากเฮ็ดบุญทำทานนำกันมาเด้อพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สะโบสะโบพาหน่อยเด้อพี่น้อง
ไปติดให้
อ้าว
คลิปนี้เราก็ไปแล้วพี่
สามใบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
น้อง
สบายดีพอแล้ว
หน่อยเด้อพี่น้อง
สบาย
บ๊ายบาย
ไม่ใช่
ดี
บ๊ายบายเฮ้ยให้นะเฮ้ย
กดให้แน่
ไม่ใช่น้ำติด
กดอะไร
นั่น